สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองประกาศว่าจะปักหลักชุมนุมที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาและจะมีการปราศัยตลอดทั้งวันในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมว่าได้พูดคุยกับกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ซึ่งการปราศัยและการชุมนุมเป็นลัทธิแต่ต้องอยู่ใต้กรอบกฎหมายส่วนจะปราศัยกี่วันหรือกี่ชั่วโมงนั้นเราไม่ได้ห้ามแต่ขอให้ขออนุญาตให้ถูกต้องซึ่งรัฐบาลคงไม่ต้องเตรียมการอะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดาถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนรัฐบาลมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนายสมคิดบอกว่าคงไม่ต้องเตรียมอะไรซึ่งตนได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและยังไม่มีอะไรผิดปกติถือเป็นการชุมนุมแสดงความคิดเห็นในระบบประชาธิปไตยย้ำว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรจากที่เราประเมินอาจมีการปักหลักชุมนุมสักระยะแต่ตนเชื่อว่าวันนี้เรื่องการชุมนุมประชาชนคงไม่ขยันเหมือนเดิมเพราะสื่อต่างๆได้ระบายความรู้สึกของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วและรัฐบาลไม่เคยปิดกั้นวันนี้ได้คุยกับนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนผมก็บอกว่าหากเป็นการชุมนุมที่อยู่ในกรอบรัฐบาลยินดีที่จะรับฟัง ส่วนจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงหรือไม่นายสมคิดบอกว่าไม่น่าจะมีมือที่สามก็มือพวกนี้มือแรกความเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นเท่าที่อ่านและฟังดู ผมมองว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเขาตอบและชี้แจงได้แต่ถ้าชี้แจงแล้วจะฟังหรือไม่ถ้าไม่ฟังก็จนปัญญาขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าเวลาที่จะฟังข้อมูลข่าวสารต้องฟังให้รอบด้านและครบถ้วนอย่าฟังด้านเดียวถ้าฟังแค่ด้านเดียวความคิดก็จะมองแค่ด้านเดียวซึ่งวันนี้ข้อเรียกร้องมีอยู่ สองถึงสาม ข้อบางข้อกลายเป็นว่าไปต่อต้าน Entertainment Complex เรื่องนี้มีคนชี้แจงอยู่